อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ <laughs> ละครสั้น FC เรื่อง โอปป้าชัดๆนี่นา ไปดูกันเลยค่ะ ว้ายวันนี้ฉันน่ะไปโรงเรียนดีกว่า นี่เธอ เธอจำฉันได้ไหม ออกไปนะ ออกไป เรามาจากพี่น่ะ นางก็ไปไปนะ เจอกันที่โรงเรียนจ้ะ โอเคจ้า นี่เธอ อะไร อ๋อเพื่อนกันนี่นะ ไปดีกว่า งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ ได้เอาสิ เธอจะอยู่กับเพื่อนที่มีคนเกลียดเธอเยอะมาก เฮ้ย อีวานมานี่เด้เฮ้ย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 อีวานมานี่ เฮ้ย เธอโดนล้อว่าอีแว่น เธอชื่อว่าแจนนี่ ซึ่งเธอเป็นวงเอ็กพิงค์ เธอหน้าตาเหมือนแบ็คพิงค์นิดนึง แต่ว่าเพื่อนก็ไม่บอกว่าเธอเป็นแบ็คพิงค์ เพราะว่าเธอไม่เคยถอดแว่นนี้ออกจากหน้าเลย วันนี้เขาจะบอกว่าวันนี้มันจะมีเพื่อนมาใหม่ อยากรู้ว่าเพื่อนเขาอะหล่อแค่ไหนกันเชียว เอ๊ะว่าแต่ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ฮะแปดโมงแล้วเหรอ หืม ดีนะที่เราเรียนเก้าโมง นี่เพื่อนๆเรามาแล้ว โอเค เตรียมเรียนได้เลย อีกสักครึ่งน่ะ อืม โอเค ซึ่งเด็กใหม่ก็เพอตัวตนแล้ว พอเข้ามาก็มีแต่คนกรีดกรีดและกรีดเพราะว่า เขาหน้าตาเหมือนโอปป้า ซึ่งหน้าตาเหมือน บี ที เอส ก็อตเซเว่น เฮ้ยทุกคน นี่เด็กใหม่ใช่ไหมอะเฮ้ยเด็กใหม่โคตรหล่อเลยอะเฮ้ยอยากได้มันเป็นแฟนเลยอะเฮ้ยแกจีบแม่จีบแม่จีบแม่ เขานั่งด้านหลัง ฉันตอนนั้นฉันตื่นเต้นมาก เออครับ ว่าแต่ว่าสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ยคนนั้นด้านหน้าใครอะ ลองกระเป๋าก่อนละกัน เออเธอเธอชื่ออะไรอ่ะเฮ้ย ตายแล้วเราเราชื่อเจนนี่ เฮ้ย ไปไหนเหรอคะก็เซเว่นเราชื่อว่า บี ซี เอส นะ บี ดี เอส โอ้นั้นเราเรียกเขาว่า S ละกันนะ ซื้อน้ำโค้กไปให้เจนนี่ดีกว่า เสร็จละ เฮ้ยทุกคนดูสิน้ำโค้กมาด้วยต้องให้ฉันต้องให้ฉันต้องให้ฉันนั่นไงเขามาให้ฉันจริงด้วยเราไม่ให้เขาเราให้คนนี้ ฮะ อีวันนั่นเหรอไม่ได้ค่ะไม่ได้กินค่ะตอนนี้เรียนแล้วค่ะ ไม่เอาค่ะ งั้นฉันกินเองก็ได้ คุณครูมาแล้วระวังก็ได้นะ รีบไปดีกว่า เอ้าเด็กใหม่เด็กใหม่มานี่ก่อนมานี่ก่อน ครับ แนะนำตัวก่อนไม่ต้องแนะนำตัวหรอกครับเพื่อนๆเขารู้กันแล้วว่าผมชื่อ S อ๋อ โอ้ยนี่นี่เด็กหญิงวักสิงเธอจะกรี๊ดทำไมเนี่ย ก็หนูตื่นเต้นกับคันนั้นสิคะโอ้โหเรียนยังปากหมาเลยค่ะ หืมหยุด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 เลยนะ อ้าวแล้วเธอจะต่อยทำไมล่ะลูก หืมไม่รู้เหมือนกันครับผมหนหวยอะครับ เฮ้ยนี่พูดอีสานเป็นด้วยเหรอเนี่ยเอ่อไม่ได้พูดนะครับไม่ได้พูดเลย อืม ตื่นเต้นจังเลย มีข้างหลัง เขามาหากันด้วยนี่เธอเธอเธอดูสิฉันน่ะอยากไปนั่งตรงนี้จริงๆเลยอะมีคนหล่อมาด้วยอะใช่ใช่ใช่
อะไร
เฮ้ยแก ดูนั่นสิผู้ชายโคตรหล่อเลย ใช่ เอาจริงๆแล้วเอสชอบเจนนี่ตั้งแต่นานแล้ว เพราะว่าเธอถอดแว่นมาเธอน่าจะสวยสุดๆ ตอนเย็นเขานัดเธอมาขี่ม้าแต่เธอไม่รู้เลย ฮึนั่นไงเอส นี่เอส โอ้ย โดนอะไรดิ ได้ถ่ายรูปเอ้ย นี่นัดมาทำไมเนี่ยอยากจะบอกว่าเธอมาขี่ม้ากับเราได้ไหม ได้สิ อ๋อแล้วเราจะพูดไปทำไมเนี่ยตื่นเต้นจนได้อะ โอ้ยขอโทษนะ ไม่เป็นไรหรอก โอ๊ย ขอโทษที ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นไปขี่ม้ากันไหมอะก็ได้นะไป เธอรีบขึ้นมาทันที นี่ไม่ต้องเกาะฉันขนาดนั้นก็ได้นะ ฉันกลัว เฮ้ย ไปเร็วๆ ฉันน่ะอยากจะกลับบ้านจะตายอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เธอกลับกับฉัน ไม่งั้นเราจะไม่เป็นแฟนกัน ฮะ อะไรนะ อุ๊ยเฮ้ยเราชอบเขาอยู่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดีหรือเราจะไม่ไปดีวะโอ๊ยตื่นเต้นน่ะ แต่ว่าเราจะโดนเพื่อนแกล้งอะสิว่าเราอะแอบนัด อืม ถ้าเขาแกล้ง เขาก็ต้องด่าเราว่า อะไร เฮ้ย อย่าไปคิดเรื่องนั้นเถอะ คิดเรื่องนี้ดีกว่า นี่ เธอ เธอชอบขี่ม้าเหรอ เราชอบนิดนึงอะเราชอบแค่ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เองห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์มันก็เยอะอยู่นะห้าบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ห้าบวกสองเหรอ เจ็ดละสิ เจ็ดเหรอ เจ็ด ถ้าสมมติ สองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่สองบวกหนึ่งเท่ากับสี่สิ ไม่ใช่สองบวกหนึ่งเท่ากับ love you ทำไมล่ะ เราลองให้มันนั่งดูนะ ดูสิ เขานั่งมาด้วย จริงเหรอ แกเก่งจริงเลย เอาหน้า อุ๊ยเผลอกอดอีกแล้ว หืม โอ๊ยจับมือฉันทำไมเนี่ย กลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้ ก็ได้ก็ได้ ยอม เมื่อเธอมาถึงบ้านเขาแล้ว เธอก็รู้สึกว่าเธอไม่คุ้นเลย โห บ้านสวยจัง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ออกไปนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เข้ามานี่ก่อน ก็ได้ มีอะไร ถอดแว่นออกเดี๋ยวนี้ ฉันจะได้เห็นหน้า ไม่ ไม่ อย่างนี้ไม่เลยนะ เข้าใจไหม เราอะไม่อยากเปิดเผยให้ใคร เปิดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้น จะเปิดเองแล้วนะ อย่านะ โห นี่เธอสวยขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ย หยุดแล้วนะ หยุดหยุด ฉันขอร้อง แล้วเรามาอยู่บ้านเดียวกันไหม ก็ ก็ได้ จะได้ไหมเนี่ย อุ้ย อีกแล้วเผลอกอดอีกแล้ว หืม งั้น มานี่มานี่เลยอ๋ออยู่นะอยู่นะอยู่นะโอ้ยนี่มาแกล้งทำไมเนี่ย จากนั้นเธอก็โดนเขาอุ้มจนได้ เฮ้ย อยู่เดี๋ยวนี้นะ หืม ก็ได้ ทำอย่างนี้ก็ได้ งั้นฉันใส่หูแมวให้แกละกันฮออยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ ห้ามต่อยฉันอยู่นี้นะ ฮึมสู้เอาสิ มาสิ ไม่ล้อเล่นชุนนะ เฮ้ย เดี๋ยวน้องหมาฉันก็หนหวย ใส่ไหม ก็ได้เฮ้ยอยู่นิ่งๆ ห้ามกด นั้นฉันใส่หูแมวให้แกแล้วนะ ได้ Oh my gosh ขอโทษทีนะ เป็นไรหรือเปล่า ทีนี้ก็จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย